บ่ครับผม
เดี๋ยวให้ศิลปินเฮาแนะนำตัวเองกันละกันเนาะค่ะเนาะ
นี่
คนแรกเลยลูก
ผู้แรกครับผม
สวัสดีครับน้องเวฟพันไทยหมอลำเสียงแจ๋วครับ
สวัสดีต้อนรับลูกหลานนะคะพี่น้อง
สวัสดีครับเฟรมสารบุตรหมอลำเสียงแจ๋วครับ
โต้งเทวราชหมอลำเสียงแจ๋วสวัสดีครับ
สำเนียงมาดีเลย
น้องบาจนาชัยหมอลำเสียงแจ๋วสวัสดีครับ
เชอรี่ปิยพรศิลปินใหม่หมอลำเสียงแจ๋วค่ะ
บุ้ย
ไม่อีหลีเด้
บัดนี้
เอ้าเป็นยังเดียวหนึ่ง
เอาสิแนะนำตัวให้พี่น้องฮู้จักตัวเนาะ
ย่านพนบ่เห็นตีเอื้อย
ย่านบ่เห็นกะยับมากข้างในเพิ่นเห็น สวัสดีค่ะ หมายงามกโมเด้ นางเอกสาวเสียงแจ๋วน้องแต้วสุกัญญาระเบียบวาทศิลป์หมอลำเสียงแจ๋วค่ะ
ว่าไหลน้ำสกุล
ขวบสอง
ขวบสองเนี่ยมัน
เพิ่นบ่ทันได้ชินเพิ่นยังลืมอยู่ เอางามๆกว่าหมู่นี่เลยครับ
ขอบคุณค่ะพิธีกร
เอาเนาะ
สวัสดีค่ะลูกกออุทุมพรหมอลำเสียงแจ๋วค่ะ
ถัดมาอีกผู้หนึ่งครับลาสุดแดง
สวัสดีครับต่ำต้นตระกูลหมอลำเสียงแจ๋วครับ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะน้องใบบัวที่กำพรหมอลำเสียงแจ๋วค่ะ
ป้ามาเซ็กซี่แต่ผู้นี้กีฬาเป็นตาฮักก็มูนี่เอาบัตร
สวัสดีค่ะ น้องมิวสิกหมอลำเสียงแจ๋วจ้า
คุณหน่อยๆก็โม
สวัสดีครับแจ็คพอตอโนไทยหมอลำเสียงแจ๋วครับ
ทางนั้นน้องคิงหมอลำเสียงแจ๋วจ้า
เออบัตรนี้ สวัสดีครับน้องคำคิงหมอลำเสียงยี่หกครับ เอาหัวหน้าครับบัตรที่นี่พี่น้องอำเภอหนองหานเนาะเพิ่นบอกว่าเป็นหมอลำใหม่เนาะภายในอำเภอหนองหานสำนักงานตั้งอยู่ไสก็ครับ
สำนักงานหมอลำเสียงแจ๋วตั้งอยู่บ้านเชียงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีค่ะ ฝากพี่น้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุน ฝากหมอลำเสียงแจ๋วในฤดูกาลหน้าที่สิถึงนี้ให้พ่อแม่พี่น้องซอยเป็นแรงผลักดันซอยเชียร์ซอยเป็นแรงใจหมอลำเสียงแจ๋วแล้วก็ฝากเจ้าภาพ สุผู้สุคนนะคะ มีการมีงาน เอินใจเอินหาหมอลำเสียงแจ๋วในเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเป็นหมอลำปีแรกเนาะ
ค่ะ ฝากพี่น้องไว้น้ำละกันนะคะ แล้วก็ฝากทั้งแฟนเพจน้ำแฟนเพจหมอลำเสียงแจ๋วนะคะ พี่น้องสามารถกดติดตามแล้วก็ศิลปินทุกๆคนไปเบิ่งกันได้ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
ครับผมพี่น้องครับชื่อว่าเป็นหมอลำพีหมอลำหนองหมอลำลูกหลานพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีครบ3เสียงเลยเด้อประเดี๋ยวเนาะ
เสียง
เสียงอีสานเสียงวิหกและก็เสียงแจ๋วฝากพี่น้องน้ำแนงกันแล้วกันเอินใส่เอินหาเด้อสนับสนุนลูกหลานบ้านเจ้าของเสียงปรบมือดังๆนะครับ
ฝากอีกสักหน่อยนะคะไอ้
จ๋าครับผมได้ครับ
ฝากพี่น้องในเด้อค่ะ วันที่ 21 มิถุนายนนี้ เป็นการปิดฤดูกาลของหมอลำระเบียบวาทศิลป์ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องไปมวนไปซื้อน้ำกันเด้อค่ะ อยู่บ้านสวัสดีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นของเฮาค่ะ
ปิดวงพอ
ครับผมกรมเสียงวิหกกับปีสิมหาอยู่ทั้งบันสามเผ่าเด้อพี่น้องฝากแน่กันแล้วกันครับผมขอบคุณมากๆกันแล้วกันครับทีมงานหมอลำเสียงแจ๋วครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะ ขอบคุณอาจารย์ดนตรีด้วยนะคะ
ครับผม หวังว่าสิมีโอกาสได้มารวมงานได้มามวลมาซื้อน้ำกันอีกนะครับถือว่าเป็นเทศกาลบุญบังไฟใหญ่ของพี่น้องบ้านเฮานะครับความอลังการนะครับถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่พี่น้องจัดขึ้นอยู่เป็นประจำนะครับเมื่อนี้คอนเสิร์ตลูกชาวนาครับจากการนำของบอสทั้งสองนะครับเพราะว่าจะเป็นบอสนุบอสนกนะครับลูกหลานพี่น้องนะครับได้มามอบความมวลความซื่นเพราะว่าจะเป็นพี่น้องที่นั่งอยู่หมองนี้แฟนๆที่รับชมอยู่ทางบ้านผ่านทาง Facebook ไลฟ์กลุ่มปิดณตอนนี้ขอให้พี่น้องมีความสุขเบื้องลูกเบื้องหลานจนหอดวินาทีสุดท้ายกันแล้วกันครับและในช่วงนี้ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานำพาพี่น้องแฟนเพลงมาพบกับอีกหนึ่งศิลปินหรือว่าเป็นผู้บริหารนะครับผมของเฮานะครับผม ในช่วงต่อไปเนาะเอาเป็นว่าบักลาขึ้นมาสักก่อนซ้ำผู้บริหารเฮาเตรียมเนื้อเตรียมโตสิมอบผลงานเพลงให้พี่น้องสักก่อนกับพระเอกหนุ่มหล่อสะดุดตาของเสียงของเอ็กต้าชินราช
สวัสดีครับ
น้องสมโอเพ็ญนภามามอบข้อมูลให้พี่น้องกันต่อครับ
ครับผมพบพอกันได้อีกช่วงกันแล้วกันครับผมก่อนสิพอครับผู้นำทีมงานกันแล้วกันครับ หนึ่งผลงานกลำนะครับผมจากพี่ไอออนกันแล้วกันนะครับผมว่อนปูกูฮักกันแล้วกันครับ เอาช่วงนี้รับสมัครแดนเซอร์ด้านหน้าเวทีกันแล้วกันนะฮะ ปูเอ้ยปูลูกบ่ฮู้สิเฮ็ดจังใด คนที่ลูกหักได้เขาไปแบบบ่จากลาทิ่มห้อยหาของลูกแบบบ่หัวซาลืมฮอดคำสัญญาที่หลักพามาขอ บุญเคยอยู่อย่าทักเคยสู้เป็นคู่พาเที่ยวบุญเคยอยู่อย่าทักเคยสู้เป็นคู่พาเที่ยวเลี้ยวมองแต่น้องบ่เกี่ยวของกับไปอาจึงได้พาไว้ตาปูเด้อละไก่ซอยอยู่ซอยเลยซอยอยู่ซอยอยู่ให้มีคู่อยู่ดังใจอย่าให้ผู้ใดมาให้มีมาไอ้ฮักบ่จางเด้อผู้เด้อไอ้ฮักบ่จางเด้อผู้เด้อสิเหตุจังใจสิห้องใจขึ้นมาคือฮักเขาแท้ละว่าจนโมโหบ่เกิน ทั้งที่ก็ฮู้ว่าเขาไปฮักกับคนอื่นทั้งที่ก็ฮู้ว่าเข ไปเอากับคนอื่นแต่หัวใจก็ยังสวยยังเสือว่าเขายังหาเขาบ่ลาบ่จำกับการกระทำของเขาใจมันสัวเนาะตัวละเอาขนาดที่เขานั้นนอกใจหรือวันของกูมันจนให้ลูกหักเขาได้เมื่อดีลูกเจ็บหัวใจผู้หักบ่ไหว แล้วเด้อปู่ ให้เสาหักเขาเพียงนี้ให้เสาหักเขาเพียงนี้ลูกเจ็บอีหลีบ่เอาแล้วเด้อปู่วาสนาลูกคงบ่อยู่บ่อยู่ละบ่อยู่บ่อยู่ให้มีผู้ดอกไม้ไก่สิหักก็ไปไก่ก็หักโหลดปู่สิไปก็ไปไก่ก็ไปโหลดปู่สิเอาก็ไปไก่ก็เอาโหลดปู่ลูกขอวนปู่แต่เพียงนี้ลูกเจ็บอีหลีบ่เอาแล้วบ่เอา แล้วเด้อ ฝากอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับผมฝากผลงานเพลงวอนปูปูหักครับผมของพี่ไอออนนะครับผมอลังการโชว์นะครับผม เอาช่วงนี้พาพี่น้องไปขึ้นรถไฟกันแล้วกันครับผมเอาเปล่าเอาเปล่า เอาเจ้าอีแม่เจ้า เอาฮันนี่เอายังเอาบอกกะโลไผ่นอกคือมาสวยท่านละนางมางามท่านละน้องท่านละน้องก็มีแฟนเราไปมีเราไปแล้วมีแฟนเราไปเอาไหมคนรอซ้ำอายเอาบอมักบอเอาไหมเอาเปล่าผิวขาวสูงเงาอาบปาโลภาพคือเป็นตาอ่อนซอนทำเห็นแต่ก็ยังละอ่อนเห็นแต่น้อยสิขอดมเบิ่งก่อนเห็นแต่น้อยสิขอดมเบิ่งก่อนเดี๋ยวนี้งามก่อนแล้วมีแฟนเราไปมีเราไปแล้วมีแฟนเราไปมีเราไปแล้วมีแฟนเราไปเอาไหมคนรอซ้ำอายเอาตีบอละนางเอามาน้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหมพี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยกโยกพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปไปถึงบางกอก พี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกและพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บอละน้อง ไปน้ำพี่บอละน้องที่เมื่อใดสาวน้องที่พาน้องไปเที่ยวถ้าน้องคนเดียวพาเที่ยวใส่ก็ได้ในใจอายนั่นละนะนั่นละนางละนวลในนี่นะ ละนางละนวลในนี่นะที่ขอสัญญาหากจริงแท้ที่ขอสัญญาหากจริงแท้หากจริง แท้ ขอบคุณรางวัลน้ำ ใจจากแม่แจ๋วนะครับผม เอาฮันนี่เอานางเอาบอกกะลงไผ่นอคือมาสวยทละนายมางามทละน้อง ละน้องมีแฟนเราไปมีเราไปแล้วมีแฟนเราไปเอาไหมคนหล่อซ้ำอายเอาบ่มักบ่เอาไหมเอาเป้าผิวขาวสูงเท่าอาลาดป้าโทษปาดคือเป็นตาอ่อนซ้อนปากบ่เห็นแต่ก็ยังละอ่อนเห็นแต่น้อยที่ขอดมก่อนเห็นแต่น้อยที่ขอดมก่อนเดี๋ยวนี้งามงอนมีแฟนเราไปมีเราไปเลยมีแฟนเราไปมีเราไปเลยมีแฟนเราไปเอาไหมคนหล่อซ้ำอายล่ะเอาใดบอละนะเอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหมพี่จะมาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะมาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วไปถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเดินไปน้ำพี่บอละน้องไปน้ำพี่บอละน้องบ่ได้สมองที่พาน้องไปเที่ยวน้องคนเดียวพาเที่ยวใส่ก็ได้ในใจอายนั่นละนานั่นละนาละนวลในนี่นะ ละนาละนวลในนี่นะที่ขอสัญญาหากหญิงแค่ที่ขอสัญญาหากหญิงแค่หากหญิง แท้ ส่งต่อกับนางเอกสาวส้มโอพิรพาก็แล้วกันนะขอบคุณครับ
มวนกันต่อกันแล้วกันค่ะ ผู้เบาขาดแคลนแฟนเขาก็ได้นะ แฟนเขาทั้งนั้น มองหน้าหันอยู่ยังคืนพากันแต่งเวินเวิน เที่ยวจับในมือนักร้องอันส้มสดสดมีบอ แล้วเราแบบไทยเจ้าของ อันมีเสียงของจอขอบคุณค่ะ น้องเด้อ แฟนเขาทั้งนั้น นั่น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 กับแม่ พูดพูดพูดกับแม่ พอแต่พวกเขาอยู่เบิดวี บ่มีแน่บ่ผู้บ่าวอยากได้น้ำเขาเต็มนี้ แต่ว่าบ่มี อยากสิกล้าก็เชิญ ทั้งผู้เบาข้างแค่น้องแฟนเขาก็ได้พ่อเป็นยากกับใจเพราะได้แค่ปากแก้เขินผู้เบาข้างแค่น้องแฟนเขาก็ได้แต่ว่าแฟนเขาได้ละก็มีรถเปิดถ้าเกิดเป็นเขาเป็นแฟนจะ ฉันสบายสบาย แฟนเขาทั้งนั้น คนอยู่บ้านห่วงบ่ช้า เขาบอกไว้ก่อนละค่ะ บ่ได้มาย่อยกันยาว โสดๆมันขาดแคลน และสแลนแฟนเขา พอได้แต่ละยามเหงา ให้บอกผู้บ่าวมันขาดแคลน ขอบคุณแม่แจ๋วค่ะ สายสะโพกโยกไก่ให้ดูหน่อยค่ะแม่ เต้นซูเบอร์แน่เต้นซูเบอร์แน่ ขอบคุณค่ะ ก็เลยสืบหัวซักก็ดีเนาะ ฉันผู้บ่าวขาแค่เราแฟนเขาก็ได้ความเป็นตากับใจบ่ได้แก่ขาแก่เธอผู้บ่าวขาแค่เราแฟนเขาก็ได้จักบ่แม่นผู้ใดเราปอนเติมปอนเติมทั้งผู้บ่าวแรงทั้งหลังบ่แม่นแฟนเธอจะจุดจะจุดแฟนเพิ่นสบายสบาย อาผัวเขาทั้งยัง คนอยู่บ้านห่วงประชา เขาบอกไว้ก่อนนะคะ บ่ได้มาอยู่ยวนยาว โสดๆมันขาดแคลน และสแลนแฟนเขา พอได้แต่ยามเหงา ให้บอกผู้บ่าวมันขาดแคลน พอได้แต่ยามเหงา ให้บอกผู้บ่าวมันขาดแคลน ไปกันต่อกันแล้วกันจ้า มันใจกับข้างหลังมาเลยนะ โสดไหมพูดใช่นะหรือเมียอยู่บ้านอายบ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเพลอบ่เอาเด้อบางคำสินอกใจเมียเศร้าเด้ออย่าทำมันสิเป็นเวรกรรมคนสิเว้านินทา หล่อสำใดน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหลอกอายมีพันยาเป็นสู้ผัวเขาเมียอายสินำมาบ่เอาผัวไผให้เป็นเป่าใส่ตาเชิญอายไปนะ เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาได้ ปอนเมียมาเลยปอนเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่รับรับรอรอน้องระวังมันเชยอย่ามาคบสอนมันบ่ได้อายเอ่ยอยาก ลีป่าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้อเอ้ยเฝ้าไปป่าเมียมา สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังน้องเบลด้วยนะคะ ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใจมาใจมาลัดลัดลอลอน้องละว่ามันใช่อย่ามาคบซ้อนมันไม่ได้อายเอ่ยอยากได้ลีป่าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ่ยเฝ้าไปป่าไว้ จะอย่ามาทำจัง พี่จะอย่ามาทำจังสิ ฮักอีหลีบ่มีคำเว้าลาแค่ป่าเมียมาก็ยินดีของอายใจ มันบ่นอสิได้บ่ละคำขอ อายมีใจให้ทำตามใจ ป่าเมียมาเลยอย่ารอสายฟ้าป่าเมียมา เออ อาย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ป้า